มาดูจังหวะนี้เนย์มาร์ไหลมาเมสซี่ชิปมาที่หลุยส์ซัวเรสนิ่มๆมาดูจังหวะต่อมาไหลมาที่เนย์มาร์มองแล้วตักข้ามหลังลายมาแล้วทุกคนลิโอเนลเมสซี่แตะหนึ่งทีแล้วใส่ซ้ายนิ่มๆมาดูจังหวะต่อมาเบิ้ล1-2แล้ว run and chip มาลูกนี้ที่หลุยส์ซัวเรสแล้วเข้าซ้ายนิ่มๆมาดูจังหวะต่อมาเบิ้ล1-2แล้ว run and chip เหมือนเดิมมาที่หลุยส์ซัวเรสนิ่มๆ
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมเลยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนยกข้ามหลังลายพร้อมกับ Run and Chip นะทุกคนนะก็จะมีอยู่ 2 วิธีนะหลักๆนะทุกคนที่ผมจะมาสอนในวันนี้นะแล้วก็จังหวะด้วยนะทุกคนว่าจังหวะไหนควรทำจังหวะไหนไม่ควรทำนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอ 300 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยครับว่าวิธีการทำ run and chip แล้วก็หรือว่าตักข้ามหลังลายให้มันหลุดนั้นทำยังไงก็มาดูกันเลยครับก็มาดูอย่างเช่นจังหวะแรกนะทุกคนนะก็คือจังหวะ run and chip นะทุกคนนะก็ให้เรา one two เป็นก่อนนะทุกคน one two ก็คือกด pass ธรรมดาแล้วก็กดอนาล็อกแล้วก็ปล่อยนะทุกคนนะมันจะเป็น one two นะแล้วก็หลังจากนั้นพอเรา one two แล้วปุ๊บจังหวะที่กองหน้าของเราพุ่งไปข้างหน้าให้เรากดแทงเลื่อนขึ้นเบาๆนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยก็ติ๊กเดียวแล้วก็เข้าไปยิงแบบนี้ได้เลยนะทุกคนนะแล้วก็มาดูอีกจังหวะหนึ่งนะทุกคนก็คือเป็นการทำ run and chip เหมือนเดิมนะทุกคนดูให้เรา one two แล้วปุ๊บเราอย่าเพิ่งกดยกทันทีนะคนเนาะรอนักเตะของเราวิ่งมาประมาณนึงก่อนใกล้ๆกับขนานแล้วก็ค่อยกดปุ่มแทงยกขึ้นประมาณนี้นะทุกคนนะมันก็จะทำให้เราหลุดเข้าไปยิงง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะทุกคนก็มาดูอย่างเช่นจังหวะที่ไม่ใช่ run and chip นะทุกคนนะจะเป็นยังไงนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยให้เรากดปุ่มแทงลากขึ้นนะทุกคนนะให้เราสังเกตตัวนักเตะของเราก่อนว่ามันโน้มตัวไปข้างหน้าหรือว่าชี้มือไปข้างหน้าหรือเปล่านะหลังจากนั้นให้เรากดแทงเลื่อนขึ้นติ๊กเดียวนะทุกคนไม่ต้องแรงมากนะแล้วก็เข้าไปยิงแบบนี้ได้เลยนะทุกคนนะแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งก็ใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะทุกคนนะก็มองไปที่ตัวนักเตะของเราว่าชี้มือไปข้างหน้าหรือว่าโน้มตัวไปข้างหน้าพร้อมวิ่งหรือเปล่านะแล้วหลังจากนั้นให้เรากดแรงๆได้เลยนะทุกคนนะถ้าเราจะแทงตัดหลังแบบไกลๆนะทุกคนถ้าเราใกล้เราก็กดเบาๆแต่ถ้าไกลเราก็ต้องกดแรงๆแบบนี้นะทุกคนนะก็จะทำให้เราหลุดเข้ามายิงแบบนี้ได้เลยนะทุกคนนะก็แล้วแต่ระยะนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยดูอย่างเช่นจังหวะนี้ปุ๊บเห็นไหมเขารอวิ่งให้เราอยู่แล้วแล้วก็แค่กดชิปเข้าไปให้เขาประมาณนั้นนะทุกคนนะถ้าอยู่ใกล้หน้าประตูเขาก็กดเบาๆนะแต่ถ้าอยู่ไกลก็กดแรงๆนิดนึงนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยดูจังหวะนี้ลุยสวนเลนเกือบได้ว่ะทุกคนมันก็แล้วแต่จังหวะนะให้เราจับจังหวะดีๆนะทุกคนนะถ้าเราจังหวะดีแล้วเราก็จะทำได้หลุดง่ายยิ่งขึ้นนะทุกคนดูจังหวะนี้โอ้โห เห็นไหมทุกคนมันทำง่ายมากนะ แล้วก็หลุดง่ายยิ่งขึ้นนะสำหรับอัปเดตมาใหม่นะทุกคนนะ ก็อัปเดตมาใหม่แล้วมันรู้สึกว่ามันชิปแล้วมันหลุดง่ายอะทุกคนแอดลองมาหลายครั้งแล้วนะ รู้สึกว่า gameplay เขาจะทำให้มันชิปหลุดง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะทุกคนนะ ปกติมันจะไม่หลุดง่ายขนาดนี้นะ ถ้าเป็นยังไม่อัปเดตมันจะหลุดยากมากนะทุกคนนะ ถ้าเราชิปตัดหลังแบบธรรมดาธรรมดานะ ถ้าไม่ run and chip นะ แต่อันนี้ไม่ได้ run and chip ดูทุกคน โอ้โห เห็นไหมหลุดโคตรง่ายนะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับการอัปเดตใหม่นะทุกคนมันก็มีหลายอย่างอยู่นะที่มันเปลี่ยนไปนะทุกคนนะ มันก็แบบไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะทุกคน แต่ว่า gameplay ของเราจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะ บางอย่างก็ไม่ค่อยเปลี่ยนนะ แต่ว่าบางอย่างก็เปลี่ยนไปเยอะนะทุกคนก็อย่างเช่น พวก run and chip พวกชิปให้มันหลุดตัดหลังให้มันหลุดนี่แหละทุกคนมันก็เปลี่ยนไปเยอะอยู่นะอยู่ อย่างเช่นจังหวะนี้นะทุกคนก็ตบเข้ามายิงสบายๆแบบนี้ได้เลยนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะทุกคนนะว่ามันจะหลุดง่ายหรือเปล่านะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ